เกษตรกรจีนเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนเข้าฤดูหนาว ในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วทำให้มีการเร่งเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรในหลายพื้นที่อย่างประเทศจีนเอง ซึ่งเกษตรกรจีนในหลายพื้นที่ของทั่วประเทศจีนกำลังเข้าสู่การเร่งเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรและพืชผัก เพื่อให้แน่ใจนะครับว่าพวกเขาจะมีผลผลิตที่มากเพียงพอในตลอดฤดูหนาวที่กำลังมาถึงนี้ ในหลายพื้นที่ของประเทศจีนครับอย่างเช่นที่มณฑลซานตง ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศจีน ปัจจุบันนะครับผักกาดหอมหลายร้อยเฮกตาร์ก็กำลังสุกงอมและรอการเก็บเกี่ยว ส่วนที่มณฑลเหอเป่ยทางตอนเหนือของประเทศจีนนะครับผลผลิตมันเทศก็ออกได้ดีในปีนี้ ซึ่งเป็นผลมาจากการร่วมมือกันระหว่างบริษัทเอกชนและสหกรณ์การเกษตรในพื้นที่ ซึ่งสนับสนุนพื้นที่เพาะปลูกมันเทศขนาดใหญ่กว่า 1,333 เฮกตาร์ หรือถ้าตีเป็นไร่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 8,300 ไร่ให้แก่เกษตรกร ซึ่งสามารถสร้างรายได้อยู่ที่ 466 ถึง 533 หยวนต่อเฮกตาร์ หนึ่งในเกษตรกรเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวเองปลูกมันเทศมานานกว่า 10 ปีแล้ว โดยปีนี้ครับมีพื้นที่เพาะปลูกรวมทั้งสิ้น 4 เฮกตาร์ แล้วก็แต่ละเฮกตาร์ครับจะให้ผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 30,000 กิโลกรัม ขณะที่ในทางภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะครับมีการเพาะปลูกผักบนเนื้อที่ผลิตกว่า 35,666 เฮกตาร์ ซึ่งก็พร้อมแล้วครับสำหรับการเก็บเกี่ยว โดยในทุกๆวันนะครับจะมีผักมากกว่า 1,000 ตัน ถูกส่งไปยังตลาดของเกษตรกร และซุปเปอร์มาร์เก็ตในพื้นที่ ซึ่งทำให้ผู้บริโภคครับมีทางเลือกที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น